นี่คือคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Lauriel เบอร์หนึ่งของโลกตลอดกาล SMG hanzo
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
คือสำหรับใครที่ดูแข่งมานานแล้วน่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะสำหรับ hanzo นะคือได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลกด้วยนะเพราะว่าทีม SMG เนี่ยนะเป็นทีมที่คว้าแชมป์โลกครั้งแรกนะหรือคือแชมป์ AIC ของปี 2017 นั่นเองนะทุกคนนะและนี่คือแมตช์ตัดสินชิงแชมป์ AIC นะคือพูดตรงๆนะเว้ยนะคือตอนแรกอะเกมทีวีนะเขาทำถูกแล้วเว้ยคือเขาแบน Lauriel ทุกเกมนะคือเรามีหลักฐานมาให้ดูเลยนี่คือเกมแรกนะที่พวกเขาจะแข่งกันนะทีมเกมทีวีเนี่ยนะก็แบน Lauriel ไปนะในเกมที่ 2 ก็แบน Lauriel ไปนะแล้วก็ในเกมที่ 3 เขาก็เลือกที่จะแบน Lauriel นะแต่ประเด็นคือเขามาปล่อยหลุดนะในเกมที่ 4 นะและแน่นอนแหละว่าคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Lauriel เบอร์หนึ่งของโลกยังไงเขาก็ต้องหยิบอยู่แล้วนะและสุดท้าย hanzo ก็หยิบมานะและหลังจากนั้นคือ hanzo ไม่ได้เล่น Lauriel อีกเลยนะคือมันเป็นระบบ normal นะก็คือสามารถเลือกตัวซ้ำได้นะถ้าใครแบบที่เคยดูนะเพราะว่าตอนนั้นคือฮีโร่มันยังไม่เยอะนะและนี่คือเกมที่ Lauriel ถูกหลุดมาให้ hanzo เล่นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Lauriel เบอร์หนึ่งของโลกนั้นเขาจะเล่นได้โหดดิบเถื่อนแค่ไหนนะนี่คือเกมชิงแชมป์โลกเลยนะทุกคนนะนี่คือชิงแชมป์โลก AIC ของปี 2017 ที่หายไปจาก YouTube นะแต่เรายังมีไฟล์เก่าอยู่เดี๋ยวมาให้ดูนะสะดุด 1-2 วิยังไงขออภัยด้วยเดี๋ยวมารับชมคลิปไปพร้อมกันเลยดีกว่านะ
ที่เป็น เมดนะครับแล้วระยะการยิงเนี่ย น่าจะได้เปรียบทางด้านของเรียวมะอยู่ครับ ชิชิเกนจิครับกับทางด้านของซิลิเนียล
โอ้โห XB ครับเห็นปุ๊บถอยเลยฮะ มาอะไรกันเยอะแยะครับ
แล้วด้านล่างครับจะกันได้หรือเปล่าครับทางด้านของเหลียง
เอาครับเหลียงยังไม่มีอันติอย่างริวโนอิคาริด้วยครับแต่ต้องรีบเคลียร์ creep ครับ เฮนรี่เข้าไปเคาะหนึ่งทีแล้ว stun ต่อจากอลิสได้อย่างสวยงามครับแล้วเหลียงกำลังจะโดนเก็บ first blood ครับแล้วโดนยิงไปเหมือนกัน hanzo มาเติมครับจากเลนกลางลงมาที่เลนล่างครับ1-1ฮะไม่ยอมให้เพื่อนตายฟรีครับ
เอ้า hanzo มาจากไหนอะ โอ้แล้ว tower ไม่แตกด้วยครับ
ใช่ครับโอ้โหอ่าน ดีครับและชิชิมาพร้อมกับเลเวล 4ดามิเซนสแลนและเก็บครับอภิซอลดากอนไปได้ครับโอ้โหและเกนจิเมื่อกี้เคราะห์สวยมากโดน3เลยฮะ
โอ้เคาะบีชานเลย
โอ้โหนี่ครับเคาะทุกบ้านเลยฮะเกนจิครับบ้านไหนมีประตูเคาะหมดฮะ
เกนจินี่พุ่งเข้าไปหาบีชานเลยครับโอ้พอทุบเสร็จปุ๊บ passive ทำงานต่อบีชานนี่ขนลุกเลยฮะ
หนาวเลยฮะ
กลัวจะตายเอา
โอ้
แหมเจ้า Lauriel ตัวนี้ครับ hanzo ครับเดินเติมเกมได้ไวจริงๆ
ใช่ครับอ่านเกมขาดครับ ว่าเลนไหนควรจะไปครับไม่ยืนจมเลนฮะ
งานเซนิเนลครับที่เลนบนครับ แล้วให้ทางด้านของบูบัฟครับกับ hanzo เป็นหลักฮะ เพราะว่าตัวละครอย่าง
Lauriel
ตัวละครอย่างมูราดก็ใช้บูเยอะเหมือนกันนะ
มูรา แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Lauriel ตอนเปิดสมัยเนี่ยใช้เยอะกว่า
ใช่ครับใช้ไม่หยุดเลยครับ
ใช้รัวมาก ใช้ไม่มีพักเลยฮะ
ชักไม่มีภัยอ๋อไม่ต้องผวนใช่ไหม
ไม่ต้องพูดคุณผลทำไม โอ้แต่ว่าด้านล่างครับเหลียงครับสไลด์ไปหนึ่งทีครับโดนใบจากอลิสครับแล้วกดริวโนอีกครีวิ่งจะไม่หนีครับโอ้แล้วรอเพื่อนมาเติมครับไดเมนชั่นสแลชจากซิลิเนียครับเก็บฝั่งตรงข้ามไม่ได้แต่ดูว่าเพื่อนอย่างเหลียงตายไปเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยจำนวนครับจังหวะนี้ครับเรดออฟสนีกับพีเอสแมนและมี
โอ้กันเจีย
hanzo เปิดสมัยมาเติมครับ double kill จากชิชิฮะและกำลังจะไปที่ป่าต่อ
XB ครับ XB ฟันอยู่โอ้แต่คลิปหมดนะฮะเอา
โอ
tower ให้ไม่ได้ครับ
้ ดูครับปืบฟาบปืบฟาบ3-2เกมนี้ เหมือน
ตังยังห่างกันไม่เยอะนะ
ใช่ครับ เหมือนจะดูสูสีคู่ขี้กันครับ
แต่ว่าพลังของ tower ครับทั้งบนและล่างฮะของ SMG นั้นจะแตกแล้วครับ
ถือว่าการที่มีบิชานเนี่ยที่เล่นไวโอเลตเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีอยู่ในช่วงแรก
ครับ
แต่ยังดีไม่สุดครับ
ยังไม่ได้ความได้เปรียบที่ การได้วอลเล็ตมาในช่วงต้นเกมควรจะได้มากกว่านี้นะ
ปาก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 
เอพิโซดากอนเกิดครับ ตอนนี้สปิริตเซเนลตายไปฮะคนที่ได้ ไม่แน่ใจนะครับว่าใครได้ไป
โอ้แล้วดูครับ เหลียงฮะยืนทนจนได้เกราะไฟฮะมันท่านออราขอยืนนานอย่างเดียวครับแล้วได้อบิซอลไปหนึ่งตัวครับ SMG ขึ้นมาเลนบนครับจะเอาป้อมครับยิงฮะขออีกกิ้งหนึ่งครับนี่คือความได้เปรียบของไวโอเลตครับป้อมแตกไปแล้วครับที่ด้านบนของ SMG ครับแล้วมาไล่นะเฮนรี่ที่ด้านล่างโอ้แต่เลือดป้อมยังเหลือเยอะอยู่เลยครับในขณะที่ฝั่งของเกมทีวีครับยังบุกต่อเนื่องฮะเอาครับไล่เข้าป่าครับ บีบให้ hanzo ออกมาในเลนครับและไปที่เลนกลางต่อแต่เสียดายว่า creep หมดแล้วครับ โอ้และ
โอ้เดินเกมกัน5เลยนะครับเดิน4เดิน5ครับ
แต่ว่าป้อมล่างครับก็ได้ไปเหมือนกันครับสำหรับเฮนรี่ฮะเอาขออภัยครับเหลียง ตีป้อมแตก
ทางด้านของ SMG นำอยู่ 1,000 นะ
แลกกันไปคนละหนึ่งป้อมครับต่างกันไม่ถึงพันนะเกมนี้
เกมทีวีพยายามที่จะกรุ๊ปและชวนทะเลาะเป็นวอลใหญ่นะครับส่วนด้านของ SMG นั้นดึงความสนใจครับในการเคลื่อนที่ไว ไปในเลนต่างๆ
ตันไม่โดนครับและเขาโผล่ออกมาพร้อมกับการวางวงสมัยฮะ
โอ้ด้านล่างก็บวกกันอยู่ครับ
และเฮนรี่กำลังจะตายจากเซรีเนียครับนั่นคือตัวแท้งบวกกับ damage ครับมีทุกอย่างฮะสำหรับซีเนียร์ตนนี้
XB ก็พยายามที่จะหาตังค์ฮะ ซิลต้องมีของให้มากกว่านี้นะครับ ถึงจะพัง team fight ของฝ่ายตรงข้ามได้
โอ้และตัวอย่างซีเนียลครับยิ่ง late game ยิ่งเก่งครับ เพราะว่า damage มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โหดูครับและดู damage มาจากไหนครับตี
โอ้ยแล้วเปิดไวเลยครับ SMG
Dark Slayer เร็วขนาดนี้
ในนาทีที่ 6 ครับ
โอ้หนึ่งราชาไร้บัลลังก์ครับกับสาวนินจาครับไอริ
แล้วไอ้ที่ออกเป็น Mantle of Ra ด้วยครับ ไม่อัปเกรดของป่านะฮะ
นั่นนะครับ โอ้ยืนนานครับอาศัยการ burn damage ครับจากเกราะไฟ
โอ้มาอย่างนี้ แล้ว hanzo เอา blue buff มาอีกครั้งหนึ่งครับ มาตามสไตล์ SMG เลยครับ บอกว่าเก่งในเกมกลาง แต่ว่ากดดันเขาในเกมไวดีเหลือเกิน เปิดไปที่ทางด้านของแอมสเตอร์ดากอนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วให้ชิชินั้น solo queue ยังไม่ได้นะได้ไปครึ่งหลอดแล้วครับ
ที่
จะมีใครมาเติมหรือเปล่าครับ
ไม่น่ามีครับ และที่ได้ Dark Slayer เร็วขนาดนั้นนะเพราะว่าไอริสามารถแทงได้ครับจากเรดออฟไม่ใช่ครับริวโนอิคาริ โอ้ อ้าวครับลงมากะว่าจะปะทะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่เล่นด้วย
ลั่นไปก่อนนะครับกลายเป็นตอนนี้ SMG ชวนทะเลาะแล้วครับ เพราะได้ buff ทางด้านของ Dark Slayer มา
แต่ปัญหาอย่างที่เห็นเมื่อกี้ถ้านะครับ Dimension Slash โดนฝั่งของพิชานที่เล่น Violet สักครั้งหนึ่งนะครับเขาจะเสียเปรียบ team fight ทันทีนะสำหรับเกมทีวี เพราะจะโดนลดเลือดไปเยอะมากครับเพราะ damage ที่เพิ่มมาจาก Dark Slayer
Tower ด้านบนครับ ถูกเก็บจากด้านของ SMG
โอ้เดินครับเดินใส่ยับแล้วฮะ
และตอนนี้เริ่มการเป็นเดิน 4 ครับ แล้วปล่อยซีเนียลนั้นไป push ในเลนล่าง จะกดดันทางด้านของเฮนรี่ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ warp มาเติมใน team fight ด้วย ให้เหลียงไปดันในเลนบนครับ
แต่ตอนนี้ซีเนียลยังไม่มี ultimate นะครับ รอโหลดอยู่เหมือนกันฮะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆนะคงจะไม่ต้องใช้ครับมาแล้ว ultimate ของซีเนียลครับเพิ่งโหลดเสร็จฮะ ถามว่าเรารู้ได้ยังไงฮะมันมีจุดเขียวๆข้างๆฮีโร่อยู่ครับนั่นคือสถานะในการพร้อมใช้ ultimate ครับ
ใช่ครับ XB ก็ฟาร์มยากครับโดนทางด้านของเหลียงไอรินั้นป่วนตลอด
โอ้และได้ดีอาจิสมาครับ hanzo
หยุดยากนะครับ Lauriel ที่ของเยอะขนาดนี้
ใครจะฆ่าได้ครับ burst damage จากการยิงของไวโอเลตไม่น่าเพียงพอครับ
คำถามครับเกมทีวีจะเก็บใครก่อนมูลาดก็ไม่ค่อยโผล่ออกมา Lauriel ที่เป็น damage หลักก็ฆ่ายากด้วย
โอ้โหจะไปเล็งไอรินะครับก็ยากเกินไปอีก
มีริวโนะอีกครับซีเนียลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับหนาปากฮะ
โอ้และ
โอมาเป็นทางเลือกที่ดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
นี่ครับลองไปที่ซีเนียลก่อนครับซีเนียลโดนอยู่ครับไม่บินหาใครครับโดนอยู่คาที่เลยฮะตายไปก่อนครับทอร์นาโดยื้อไปสำหรับ XB ครับแต่เหมือนว่าจะกลับบ้านไม่ได้จากการโดนลุมครับของ SMG 2 ตัวและตรงกลางครับชิชิพลาดตายไปเหมือนกันครับและ hanzo ครับหลบมันด้วย skill ทั้งหมดที่มีครับและสไลด์ไปใส่ครับและ1-3
อ้าว
แบบนี้ hanzo โอ้ย
โอ้โห
ทำหวาดเสียวครับและบิชานครับมีโอกาสในการได้ยิงป้อมแล้วสำหรับเกมทีวีฮะ
ย แต่เหลียงก็ไม่สนใจนะครับมาเอาสปิริตเนี่ยครับบิชาลูครับมาถึงฮะ
ปั๊บไม่ทันครับที่จะแย่งครับสปิริตเซนเนลหรือมังกรเล็กฮะ โอ้ครับมาเอาป้อมกลางแทนครับสำหรับเกมทีวีถือว่าทำได้ดีครับตัว carry ยังอยู่และเบรกเก็บชิชิไปได้ฮะ
ตีตื้นขึ้นมาดีครับตอนนี้เงินเกือบที่จะเสมอกันแล้วจะเสียเปรียบก็ตรงในเรื่องของ map control ครับเพราะว่าป้อมนั้นโดนไปเยอะกว่า ป้อมโดนเท่ากันด้วยครับ
เท่ากันเท่ากันแต่ว่าแตกต่างกันที่มังกรที่ได้กัน มังกรตัวแรกของเกมทีวีได้ไปแล้วฮะ
สถานการณ์ตึงครับพลาดนี่บอกเลยครับว่ามีเกมเปลี่ยนแน่นอน
โอ้โห อ้าวครับโอ้โหแต่ว่าเข้ามา
โอ้
บิชานเกือบตายเหลือนิดเดียวครับบิชานยังไงก็ต้องกลับและยอมเสียป้อมตรงกลางครับโอ้แล้วดูเกนจิฮะ
ย
เดินมาหาแนวหลังทันทีครับ ว่ามีใครอยู่ครับ
เฮนรี่ครับอ้าวแล้วไปเจอกับชิชิฮะ
อ้าวเจอกับชิชิครับเฮนรี่ครับเจอเกนจิ2ต่อครับพยายามจะตันช่วยครับสำหรับ proe แกว่าเหมือนจะโดนด้วยครับในขณะที่พี่ชานเพิ่งจะไปรีเลือดที่บ้านฮะต้องเสียเพื่อนไป1คนอย่างเฮนรี่ครับอ้าวครับเข้ามาเปิดครับ hanzo ครับตอนนี้เปิด smite ครับและใช้
โอ้แล้ว
skill จากในวงนั้นครับโอ้ damage มันแรงมากครับและบิชานเจอหน้าฝั่งตรงข้ามครับก็ไม่กล้าเข้าไปยิงเยอะครับเพราะแนวหน้าจะไม่มีเอาครับ PS มี
โอ้แล้วดูฮันโซฮะ
PS Man ฮะโอ้ยืนอยู่ในป้อมครับ ไม่กล้าออกไปเหมือนกันฮะ
เกมทีวีถ้าจบ damage ฆ่าไม่ได้เนี่ยบอกเลยครับเจอ hanzo ไล่ตลอดอะ
อ้าวและเข้ามาแบบนี้ครับดีว่านะครับ PS Man ยังได้ไปครับ red buff ฝั่งตัวเอง
จับยากครับทางด้านของเหลียงไอริฮะ
โอ้ เห็นช่องเปิดช่องไม่ได้ครับ เก็บหมดนะฮะ SMG ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นกันแน่นอนแล้วก็คือ Dimension Slash ของทางด้านมูราชิชินะครับ โอ้แรงพอที่จะทำให้พังการยืนไม่ว่าจะเป็นบิชานเองนะครับหรือว่าเป็นตัวต่างๆ
โอ้และชิ้นต่อไปคือโอมิอาร์มครับถ้าเกิดว่าได้มาครับบิชานโดนแน่ๆ 80% ของเลือดครับจาก Dimension Slash ครั้งเดียวเต็มๆและจ้าเอ๋เจอหน้า PS Man โดนเปิดครับกระโดดหนีแล้ว flicker ตามเลยครับและแทงด้วย Red of อิสงีเพื่อคืนเลือดกลับมา hanzo ครับอยู่กลางวงแต่ว่ายังเอาตัวรอดกลับมาได้และตั้งหลักในการใช้ skill กลับมาบิชานโดนไล่จากเหลียงครับและเหลียงครับลองนี้ครับไล่บิชานไม่สำเร็จครับเจอบิชานตั้งหลักได้ครับและมีเฮนรี่เข้ามารับหน้าครับเป็นกำแพงให้ครับและซิลิเนียครับรับ1-3อยู่
บิชานโดนฮะ
ทำให้บิชานต้องมาช่วยเพื่อนยิงและเก็บซิลิเนียได้หรือเปล่าครับเลือดเหลือนิดเดียวกระโดดไปที่ท่า2ครับและยิงมายิงอีกหนึ่งครั้งครับและเป็นบิชานที่เก็บซิลิเนียได้เหลียงไม่ได้เข้ามา fight และ hanzo ได้แค่ทำได้แค่เอาตัวรอดฮะ
กลับกลายเป็นเกมทีวีครับที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ถึง2ครั้งฮะและตอนนี้ครับต้องดูแล้วฮะ โอ้บอกเลยว่าเสียเปรียบได้เปรียบนั้นดูไม่ออกแล้วครับตอนนี้
โอ้จบบิชานไม่ลงครับโดนลงโทษซะเองครับ SMG ทุกคนที่ทำดีหมดครับเพียงแค่ว่าเกมทีวีทำดีกว่า
แล้วบีชานได้มุรามาสะแล้วครับ เอาละครับซีเนียลจะยืนยากแล้ว
และของป้องกันตัวเองก็มีครับเดซิเคิล
โอเทซิเคิลมาแล้วด้วย ยังโอ้โหนอกจากมุรามาสะแล้วมีทาด้านทารอนอีกครับ
ทารอน โอ้โหยิงทีนี่หน้าตลอนเลยฮะเอาครับเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับ SMG ฮะเมื่อกี้ซีเนียลที่ว่าหนาๆในช่วงท้ายครับยังต้องยอมสยบให้กับบิชาน
เอามายิงแท้งโดยเฉพาะเลยครับทางด้านของเกนจิกับซิลิเนีย ยืนยากแล้วครับ
เหลียงเดินขึ้นมากับเกนจิครับและเล็งไปที่บิชานครับเข้าไปวางลิวโนคาริพาดครับและใช้ stun ไม่โดนครับบิชานมีการตั้งหลักและได้ยิงครับแต่ว่าชิชิเข้ามาบิชานอยู่ในตำแหน่งที่แย่มากๆครับแต่ว่าสามารถที่จะฆ่าได้ครับด้วยผลของเดซิเคิลยื้อได้แป๊บหนึ่งครับแต่ตอนนี้กำลังโดนไล่ต่อครับสำหรับทางฝั่งของทีมเกมทีวีและ
เอาแล้วบีชาน ฮันโซฮะ
hanzo ครับกลายเป็นสวมบทบาทหน้าที่ในการทำ damage และเก็บแนวหลังไปได้ถึง2ตัวด้วยกันครับรวมเป็น3เกมทีวีที่ต้องเสียไปใน fight เมื่อกี้แลกกับเหลียงคนเดียว
โอ้โหต้องบอกครับว่า Lauriel ที่มี damage นะและมี item ขนาดนี้ เป็นสิ่งที่ทุกทีมไม่อยากเจอครับ
ครับ
แล้วไปที่ทางด้านของ Dark Slayer อีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวครับชิชิครับ ไม่มีไอริครับในการเข้ามาช่วยแทงครับแต่เพื่อนเข้ามาแล้วอ้าวเกมทีวีเห็นครับว่าเอา Dark Slayer อยู่ครับและเปิด skill ใส่ทันทีแต่ว่ามีเซลิเนียครับที่เล่นซีเนียลเข้ามาเติมฮะ โอ
XB จะกลับได้หรือเปล่าครับตามแล้วฮะตอนนี้
้ ทำให้เฮนรี่เมื่อกี้ตายครับโอ้เคลียร์ creep ก่อนครับแต่ XB เคลียร์เหมือนกันครับแต่เข้าไปเคลียร์แบบนั้นใช้ skill 2หลบมาแต่มีการซ้อนมาถึง3ครับและโดนกระทืบด้วยพลังแห่งมังกรตายไปครับเฮนรี่
hanzo กับชีชีครับ
เข้าไป burst ครับ burst ครับโอ้ burst เข้าไปฮะ
โอ้โหดู PS Man นะ
damage ทางเวทมันแรงจริงๆครับเพราะว่าของที่ออกมาของ PS มาเนี่ยกันกายอย่างเดียวไม่ได้กันเวทเลยฮะมีแค่รองเท้าอย่างเดียวที่กันเวท
หนักแล้วครับเกมทีวี
โอ้มีความหวังแวบๆครับแต่ความหวังนั้นเหมือนจะโดนดับไปอีกครั้งหนึ่งฮะและมาเปิด Dark Slayer ครั้งที่2ครับ SMG แล้วรอบนี้ไม่น่าพลาด
เดซิเคิลครับจากทางด้านของชีชีที่เล่นมูราด
โอ้เมื่อกี้นี่ชื่อชิชิครับแต่ว่าพอเข้า team fight ปุ๊บชิชิหายชิชิหาย
<laughs> ชี้หายแล้วเพื่อน
ส่วนมากไม่ใช่ฝั่งเขาด้วยที่ชิหายเนี่ยฝั่งเกมทีวีนี่แหละชิชิหายไปเลยตัวเนี่ย
ครับ โอ้ แล้วซีเนียลครับโซโล่ทางด้านของเอพิโซดากอนนะครับให้กับทางด้านของ SMG จะเป็นแต้มที่3ของ SMG หรือไม่
โอ้เพราะซีเนียลครับ damage นะครับจะแรงตามเลือดที่ตัวเองมีนะ
โอ้โหก่อเกิดครับทางด้านของซีเนียลฮะ แล้วดูครับ เลือดข้างบนครับมาเป็นบาร์โค้ดเลยครับ
โอ้ถี่มากครับซีเนียล
โอ้ที่ยิบเลยครับ
แท้งของจริงครับเกิดมาเพื่อแท้งฮะเกิดมาเพื่อเก็บน้ำครับนั่นคือแท้ง
อย่าไปทำแท้งนะครับเดี๋ยวจะบาปครับน้องๆไหนๆก็
นั่นมันแท้งฮะ
สักหน่อยแล้ว โอ้ก่อเกิดค่อยๆมา
เกมเครียด
เหรียญก็ออกก่อเกิดเช่นเดียวกันนะ
ตอนนี้ครับ ทั้ง
hanzo ยืนทำอะไรครับ
รอครับรอสะสมรถ
อ๋อ
ให้รถดันเข้าไปสองคัน เผื่อถ้าเกิดมียื้อหน้าบ้านแล้วเขาไม่มาตีนะรถก็จะช่วยตีแทน
ครับผม
นี่ครับ ดันมาแล้วฮะ และลงไปที่เลนล่างครับสำหรับ SMG ครับและชี้ครับตีป้อมฟรีได้ป้อมไปแล้วครับและทำให้เกมทีวีเล่นยากครับตรงกลางมาต่อจากการดันทิ้งไว้เมื่อกี้ครับมาถึง2ดันที่การเลซีเนียลลงมาปาร์คเสร็จตอนนี้ครับแบทเป็นทางฝั่งเกมทีวีที่พยายามจะดัน SMG ออกไปครับและตายกันไปคือละ1และ2ตัวครับและตอนนี้ฝั่งของ SMG ครับเกิดมาสำหรับเหลียงครับแต่ว่าต้องหนีออกมาฮะแต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วพอได้ไปถึง2ทางด้วยกันไม่จำเป็นต้องรีบต้องร้อนครับสำหรับ SMG นะครับเสีย XP ไปแต่ว่าพยายามจะไล่ต่อครับสำหรับเฮนรี่และสกายฟอร์พลาดครับซิริเนียพอเห็นว่าสกายฟอร์พลาดเสร็จปุ๊บเลือกที่จะสวนแต่ว่าทัวร์ damage มันไม่มีครับ hanzo ก็ตายไปก่อนหน้านั้นครับเกนจิโดนแทงอยู่หน้าป้อมครับแล้วพยายามจะวิ่งหนีครับเกาะเกนไกอาฮะรีเลือดขึ้นมา เบิร์สป้อมไปได้ครับตีเปี้ยงหายไปครับ และดูครับซิริเนีย
โอ้ซีเนียร์ฮะ
อ้าวและเนียนไปเจออ้าวชิชิกระโดดตามโอ้สวยงามครับแล้วกระโดดกลับมาที่เดิมเจอพิชานยิงดักไว้ได้ฮะ
อ้าว
โอ้47วินาทีชิชิครับจะต้องรอเกิดฮะแต่สถานการณ์ทางฝั่งของครับเกมทีวียังไม่เปลี่ยนเพราะว่าซิริเนียดันป้อมด้านขวาที่ได้ super creep เข้าไปฮะ
ซีเนียร์ตัดสินใจที่จะ warp กลับหรือเปล่าครับ
เหมือนบังคับต้องทำให้ทางฝั่งเกมทีวีกลับนะแต่ว่าไม่ยอมกลับโดนดักเก็บที่หน้าบ้าน PS Man ตายไปก่อนเป็นศพแรกครับที่เหลือจะทำยังไงครับและเกิดมาด้วยเกาะเกิดใหม่สำหรับ
แล้วเข้ามาเติมฮะ
PS Man แต่ว่าก็ตายซ้ำสองอยู่ดีครับมีการใช้โดรนจาก XB ครับเพื่อจะเก็บซิริเนียได้แต่ว่าบิชานครับโอ้ตอนนี้ครับมีทารอนสามารถเก็บซิริเนียได้เสียไป3ตัวนะครับโอ้และเกิดใหม่1ครั้งครับ
อ้าว hanzo ตายครับ ยิงไปยิง
กำลังจะเสียตัวที่4เกราะยังมีโอ้และเข้าไปทิศทางยิงเข้าไปอีกหนึ่ง
ยิง โอ้
โอ้ยกระโดดไม่ได้เสียไป4ตัวครับตอนนี้สำหรับ
ย
SMG และเหลียงต้องวาร์ปกลับบ้านเพื่อที่จะไปกันนะแต่ว่า1วินาทีชิชิเกิดเลยฮะโอ้โหชิชิไม่น่าหายเลยครับเมื่อกี้
แล้วทางด้านของ SMG ต้องจ่ายอะไรบ้างกับการแพ้ครั้งนี้
เอาครับแต่ว่าด้วย damage ที่อาจจะมั่นใจครับและใช้ทอร์นาโดใส่เหลียงทันทีครับและจะไม่ทางฝั่งพิชานะพยายามจะยิงและ burst damage ใส่ป้อมครับไปได้อีกหนึ่งป้อมจะได้ป้อมด้านในไหมครับ10วินาทีครับ5วินาทีครับ
เฮนรี่มาแล้วครับ
เดินมาแล้วฮะ เกนจิเกิดมาครับมาช่วยแทงครับโอ้ได้แค่นั้นครับก็ต้องถอยไปสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนครับเกมทีวียังคงเสียเปรียบ
Play safe ไปนะครับต่ออากาศให้ทีมของตัวเองนั้นได้หายใจหายคอครับ
โอ้ ย นี่เรา
เกิดมาอีกครั้งแล้ววัดกันที่วอหน้าครับ
ลุ้นครับเมื่อกี้ใครเกิดใหม่เสร็จปุ๊บก็ซื้อเดซิเคิลต่อครับวัฏจักรวนเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้แหละฮะ
แหมเฮนรี่แกไม่แวะเอาทางด้านของแอปซอดากอนแล้วนะครับ
ต้องไปดัน super creep ออกก่อนครับ
เหลืองครับซื้อก่อเกิดครับ hanzo โดนเก็บไว้ครับจาก war ที่แล้ว
ตอนนี้นี่การเงินเนี่ย พอเกิน10,000แล้วแต่ละคนครับหรือว่า สักประมาณ 50,000 ในเกมครับ ก็คือของน่าจะเต็มๆกันหมดแล้วก็มีแค่เปลี่ยนเกาะเกิดใหม่กับ Resicle เนี่ยแหละฮะ
วัด 2 อย่างครับ ความอึดของ SMG กับพลังทำลายล้างของทางด้านเกมทีวีฮะ
และวัดอีกอย่างหนึ่งครับความเร็วของนิ้วครับในการสับเปลี่ยนไอเทมครับระหว่างการเกิดใหม่อ้าวเหลียง ขึ้นบ้านเหลียงตีบ้านครับแล้วแทงด้วยริวโนอิคาริครับตอนนี้ตีกัน2คนครับแต่ว่าเหนือน
เอ้า
damage จะไม่พอบิชานเข้ามาเร็วเกินไปไม่มีคนแทงครับบิชานกำลังจะตายแล้วกิ้งมันยังจะยิงดูเล็กแล้วก็ได้ไป1ตัวและยิงต่อครับซิลิเนียโดน
เอ้าทางด้านของเหลียงตายไปฮะ
slow ด้วยป้อมด้านในครับและตอนนี้บิชานยิงฟรีครับเหลียงเกิดใหม่1ครั้งครับแต่ก่อเกิดใหม่ครับและทิ้งซิลิเนียอยู่ตรงนั้นเกจิโดนยิง1ครั้งครับและการไล่ของ PS Man ครับจะสามารถไล่ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าแต่ว่าคุณดู cooldown นะครับในการรอตาเกิดครับ
ชี้ เลนบนครับชี้ที่เลนบน
ตายเกิดของเกมทีวีครับไปเสียถึง3ตัวด้วยกันครับที่ map ตรงกลางและได้ไป3ทางเรียบร้อยครับจะมี super creep เกิดมาที่เลนกลางเยอะมากทำให้เกมทีวีต้องป้องกันอย่างลำบากครับโอ้และดูครับตอนนี้ครับดันมา3ทางด้วยกันครับ3ตัวครับ4ตัวครับจากฝั่ง SMG
โอ้เข้ามาหมดฮะ
พยายามจะเข้ามาเก็บนะครับแต่ว่า hanzo ครับจะสามารถเก็บบิชานได้หรือเปล่าแต่บิชานมีเกาะเกิดใหม่ครับตายเสร็จปุ๊บครับกำลังจะเกิดมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับบิชานแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันเกิดมาบ้านก็แตกครับเป็น SMG นำไปก่อน3-1 เกมขออีกเกมหนึ่งเขาจะเป็นแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้โห